คือวิธีการคิดแบบใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพมาผมต้องบอกว่าเป็นศักราชใหม่แล้วครับ เราต้องเริ่มเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิดเพื่อจะดันหลังทีมชาติไทยเราไม่ให้หล่นลงมาอีก ตอนนี้เราขึ้นถึงอันดับร้อยหนึ่งของโลกแล้ว ต่อไปเราต้องก้าวขึ้นถึงระดับ top ร้อยขึ้นไป ถึงระดับ เก้าสิบ แปดสิบ ranking นะฮะ เราเคยอยู่อันดับที่ สี่สิบ สี่สิบสาม นะครับ เมื่อนานมาแล้วนะครับ เราเคยไปถึงระดับที่ สี่สิบสาม ของโลก มันเป็นไปได้นะครับที่เราจะขึ้นไปถึงอันดับ หกสิบ เจ็ดสิบ และมันเป็นไปได้ที่เราจะสามารถไปแข่งฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ เพราะตอนนี้ฟีฟ่ามีนโยบายการเพิ่มโควต้า เพื่อจะให้ทีมชาติต่างๆทั่วโลกเกิด อัตราที่จะ แลกเปลี่ยนมีทีมใหม่ๆเข้ามาแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกได้ จริงๆแล้วถ้าทีมชาติไหนไปทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกแล้วยกตัวอย่างกาตาร์เป็นต้น พัฒนาการเขาจะเป็นก้าวกระโดดทันที นะครับทีมฟุตบอลที่เข้าไปฟุตบอลโลกในแต่ละปีแต่ละปีมันจึงมีมันจึงมีไม่มากมาตลอด มันทำให้ทีมฟุตบอลเหล่านั้นเน่ยเข้าไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าอิตาลีนะครับ อิตาลีเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศส นะครับวนอยู่อย่างเงี้ยอเมริกาใต้ก็จะมีนู่นแหละครับบราซิลอาร์เจนตินา ชิลีปารากวัยอะไรพวกเนี้ย แอฟริกานะครับก็มีไม่กี่ประเทศ วนเวียนกันอยู่ครับ ทางเอเชียเราก็มีอยู่สองสามประเทศ นะครับเกาหลีใต้ญี่ปุ่น นะฮะอิหร่านซาอุดีอาระเบีย แล้วตอนนี้มีกาตาร์ และครั้งนี้นะครับเขาเพิ่มโควต้าจากสี่ทีมอ่ะเป็นแปดทีมให้เราอ่ะ อีกครึ่งเท่าตัวนะครับ อีกเท่าตัวหนึ่งอ่ะให้กับเอเชียและทั่วโลก นะครับ เขาให้โอกาสในการพัฒนาแบบก้าวกระโดดให้กับเราแล้ว และหลายคนที่ฝังใจว่าไปฟุตบอลโลกมันยากเขาคุณคิดแบบเดิมเนี่ยฮะ เขาแบ่งสายไปเหมือนเดิมแล้วครับมันไม่มาหาโหดเหมือนเดิมแล้วตอนคัดบอลไปบอลโลกมันง่ายขึ้นครับ ผมถึงจะเดี๋ยวผมพยายามอธิบายไปผมพูดอธิบายมาหลายคลิปแล้วว่าคัดเลือกไปฟุตบอลโลกครั้งนี้มันไม่ยากเหมือนที่ผ่านมา มันเป็นไปได้ครับ มันเป็นไปได้กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา และตอนนี้ทีมชาติไทยกำลังอยู่ในขาขึ้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่เราจะไปเยือนทีมชาติเกาหลีเนี่ย ที่กรุงโซลเนี่ย ทำไมเกาหลีเขาเรียกซุปเปอร์สตาร์มาเต็มทีมครับอีคังกินก็มา ซนเฮงมินนะครับรวมทั้งนะฮะ โค้ชคนนี้ยังเอานักเตะสตาร์ในระดับทีมเยาวชน ยู ยี่สิบสาม เขาขึ้นมาด้วย ดูสิครับ อะไรเขาจะ full team ขนาดนี้ super full team full team ยิ่งกว่าไปแข่งเอเชียนคัพเมื่อกี้นี่เอง ทีมชาติเกาหลีใต้ชุดใหญ่ที่เขาตั้งเป้าหมายในการจะเป็นแชมป์เอเชีย ที่เขาตกรอบมาเมื่อเมื่อเอเชียนคัพเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย เขายังไม่ full team ขนาดนี้นะ ผมจะเรียนอย่างนี้เลย เขายังเอานักเตะในลีกเขานะครับผสมกับนักเตะต่างชาติแต่ครั้งนี้คุณรู้ไหมครับว่าที่จะเจอกับไทยวันที่ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบหกนี่เขานักเตะอะไรเขาเอานักเตะต่างชาติทั้งหมดเลยที่เขามี นะครับ ที่ตัวเด่นๆน่ะซูเปอร์สตาร์ของเขาอะไปรวมกับสตาร์ในทีม ยู ยี่สิบสาม เขาที่เป็นฟุตบอลทีมจะไปโอลิมปิกอะนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาให้ความสำคัญในการเจอกับทีมชาติไทยมาก ที่ผมพูดแบบนี้เพราะอะไร เพราะเราต้องตื่นตัวได้แล้วครับว่าทีมชาติไทยตอนนี้ในสายตาของ อาทีมฟุตบอลระดับชั้นนำของเอเชียเนี่ยเรายกระดับแล้ว พูดตรงๆตอนนี้เขากลัวทีมชาติไทยยิ่งกว่ากลัวจีนอีก นะครับเกาหลีอ่ะเขาไม่อยากพลาด พอพลาดแล้วเขาจะโดนประชาชนที่เกาหลีรับไม่ได้ เพราะเขารู้ว่าตอนนี้ทีมชาติไทยไม่เหมือนเดิมแล้วมีแต่คนไทยเราเนี่ยยังไม่รู้ นะครับ ยังกลัวเกาหลีกันอยู่ จริงเราอาจจะแพ้นะฮะ แต่อย่าลืมนะครับผมบอกไว้เลยตอนนี้ทีมชาติไทยกำลังเป็นขาขึ้น นะครับถึงเราจะแพ้ผมพูดมาหลายคลิปแล้วถ้าผมอวยทีมชาติไทยเนี่ยผมจะมั่วเลย ดีไม่ดีผมชมเชยตลอดผมยกย่องตลอดไม่ใช่ครับผมรักช้างศึก แต่ที่ผ่านมาผมพูดมาหลายคลิปแล้วเพราะท่านไม่เคยฟังคลิปผมไง ท่านก็เลยไม่รู้ว่าทำไมผมถึงคิดว่าทีมชาติไทยมีโอกาสจะไปฟุตบอลโลกและคิดว่าผมอวย ผมบอกคุณเลยนะครับว่าผมมีเหตุผลของผมนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ๆผมก็มาพูด เหตุผลของผมมันมีอยู่หลายคลิปครับ มันกระจายกระจายอยู่ประมาณร้อยคลิปแต่ผมเพิ่งทำมาสองเดือนนี่แหละ นะครับมันกระจายกระจายอยู่ถ้าถ้าใครฟังช่องผมมาตลอดนะครับ ฟังแบบอ่าคล้ายๆว่ามีทัศนคติดีนะครับไม่ไม่คิดในมุมลบกับผมเนี่ย ฟังผมมาตลอด ท่านจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเลย เพราะผมเป็นคนที่พูดไม่เหมือนคนอื่นหรอก นะครับไดอะล็อกการพูดผมเนี่ยผมไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรผมก็พูดมาอย่างนี้แหละ บางคนก็บอกว่าผมพูดยาวเกินไปฟังไม่จบก็เพราะคุณฟังไม่จบนั่นแหละคุณเลยไม่รู้เรื่อง ว่าผมที่เชิงผมพูดผมพูดเชิงลึกนะ ผมพูดเชิงลึกแต่มุมมองผมมันกว้าง และผมยังเอาสิ่งที่มันเป็นไปได้ก็คือความเป็น Japan way ลักษณะของอิชิ สภาวะแวดล้อมต่างๆความเปลี่ยนแปลงของทีมชาติไทยมาพูดอย่างละเอียด สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่การอวยครับมันได้มาจากฐานข้อมูลหลักฐานว่าทีมชาติไทยกับเราของเราเนี่ยกำลังเปลี่ยนไปแล้ว และตอนนี้แม้กระทั่งทีมเกาหลีเนี่ยระดับโลกของเอเชียเราเนี่ย ยังประมาทเราไม่ได้เลย ทำไมเขาเตรียมทีมขนาดนี้การเตรียมทีมในระดับนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยครับมันเป็นการเตรียมทีมพอๆกับไปฟุตบอลโลก จริงไหมครับ เขาซูเปอร์สตาร์ของเขาที่ยุโรปมาหมดเลย ยกเว้นตัวที่เจ็บอะ ที่มันมันมันเป็นไปไม่ได้เขาถึงไม่เอามาแต่ที่เหลือเขากวาดมาหมดเลย แล้วเขาลดตัวผู้เล่นนะครับที่เป็นตัวผู้เล่นในลีกเฉยๆที่ที่ไม่ได้ติดที่สำคัญอะไรเนี่ย นะครับแล้วเขายังเอาซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติชุดยูยี่สิบสามเขาเข้าเข้าเข้ามาเสริมทัพอีก อะไรจะขนาดนั้น นี่เรื่องจริงครับ นี่เรื่องจริงมันเป็นประกาศออกมาจาก อ่าอ่าอ่าสมาคมฟุตบอลเกาหลีเลยผมไปนั่งงานดู นะครับโค้ชควางซุนฮงเนี่ยบอกว่า ขอเอานักเตะดาวเด่นจาก ยู ยี่สิบสาม ที่เขาคุมเนี่ยเข้ามาร่วมทัพเจอกับไทยด้วย อีคังยิน นะครับใครต่างๆที่เป็นซูเปอร์สตาร์ต่างประเทศกวาดมาหมดเลยครับ ตัวที่เคยเป็นทีมชาตินะครับที่สุดยอดเนี่ยที่มีปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่มาติดดึงกลับมาหมดแล้วครับมาติดทีมเนี่ย ดูสิครับยังกับเขาจะไปบอลโลกแล้วมาแข่งกับไทยอ่ะ ท่านเห็นหรือยังว่าในมุมมองของทีมชาติที่เขาอยู่ในระดับ โลกจริงๆเนี่ย เขาไม่ได้มองเหมือนแฟนบอลชาวไทยเราได้หลายคนเลย เพราะฉะนั้นการเชียร์ฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยเชียร์กันเถอะครับ เพียงแต่ว่าเรามองยังไม่เห็นเนี่ย ญี่ปุ่นนะครับอิชิอิเป็นตัวแทนของญี่ปุ่นเลยวิธีการทำทีมเขาเนี่ยเข้ามาแบบ Japan way เข้ามาแบบเทคนิคของญี่ปุ่น หวั่นเกรงแล้วครับตอนเนี้ย ถึงแม้ว่าเขารู้ว่าเขาต้องชนะเราแน่ อ่าเขามั่นใจ แต่เขาหวั่นเกรงวิธีการทำทีมของเราแล้วเขาเริ่มแล้วครับ ว่าไทยเนี่ยน่าจับตามองแล้วแหละก้าวเท้า ก้าวต่อไปของทีมชาติไทยเนี่ยจะขึ้นมาเบียดกับพวกเราแล้ว เขารู้เริ่มรู้สึกแล้ว นะครับ ขณะที่แฟนบอลเขาเขาบอกว่าเอาทำไมเจอกับไทย ทำไมคุณเอานักเตะเอาแค่ในลีกเราไปแข่งก็พอแล้วเอาซูเปอร์สตาร์มาคนสองคนก็พอแล้วทำไมคุณเรียกมาหมดเลยเนี่ย มีหนำซ้ำคุณยังไปดึงเอา ซูเปอร์สตาร์ของยูยี่สิบสามขึ้นมารวมทีมอีก มันพอกับเราเอาเอาอะไรละฮะ เอานักเตะยูยี่สิบสามเราเนี่ย งดไปแข่งซาอุเลยเอามารวมกับตัวนี้ แล้วผมก็งงนะ มันทับซ้อนกันกับแข่งอยู่ซาอุเนี่ยเขาเอาสตาร์ยูยี่สิบสามขึ้นมาแล้ว เขาไม่ได้ไปสนใจคุณเห็นไหมครับว่าเขาไม่ได้ไปสนใจฟุตบอล ดับเบิลยู เอ เอฟ เลย ที่โค้ชหลาจะไปแข่งเนี่ย มุมมองทีมระดับโลกของเอเชียเขามาสนใจแมตช์ที่เจอกับไทยครับเขาสนใจเรื่องการไปบอลโลกเขามากกว่า เห็นไหมครับว่ามุมมองของชาติเกาหลีเขามองอย่างไร และทีมชาติไทยเรายังมาทะเลาะกันเรื่องว่าโอ้โหยูยี่สิบสามอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ยูนั่นยูนี่แล้วทีมชาติไทยไม่มีใครค่อยอยากไม่อยากจะพูดถึงหรอกครับ เพราะว่ารู้ว่าจะแพ้เกาหลีมุมมองแบบนี้มันคนละด้านนะเขาโดยสิ้นเชิง เขาสามารถผมถึงบอกให้เขาสามารถยุบทีมยูยี่สิบสามเขาได้เลยถ้าทีมชาติชุดใหญ่เขามีปัญหา ยุบตัวผู้เล่นยูยี่สิบสามมาทำหน้าที่ทันที ถ้าเขาจะต้องเจอทีมระดับโลกถ้ายูยี่สิบสามเขาแข่งเอาอย่างงี้นะญี่ปุ่นกับญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ย ถ้าเข้าหน้าหน้าสิวหน้าขวานนะ ถ้าทีมยูยี่สิบสามเขามีนักเตะที่สุดยอดของของประเทศเขาอยู่ได้หลายตัว นะครับ และทีมชาติชุดใหญ่เขามีปัญหาตัวผู้เล่นอะไรก็ตามแต่และเขาต้องมีทัวร์นาเมนต์สำคัญในระดับโลกอย่างฟุตบอลโลกเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาสามารถยุบทัวร์นาเมนต์ของยูยี่สิบสามและเอายูยี่สิบสามตัวดีเขาเนี่ยครึ่งทีมขึ้นมาช่วยเลย เขาให้ความสำคัญระดับนั้นครับ นี่คือสิ่งที่เขาจะต้องรู้ว่า นะครับในการรบเนี่ยแนวรบด้านไหนสำคัญที่สุดตรงไหนเป็นหัวใจของกองทัพของเขา นี่เองครับเป็นเทคนิคเป็นอุดมคติของทีมชาติระดับโลกอย่างเกาหลีหรือญี่ปุ่น ที่มันจะสนุกนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดกับวันที่ยี่สิบหกเนี่ย นะครับแพ้ชนะเราไม่พูดถึง แต่เรามาถูกทางแล้วอันนี้พอใจ จะแพ้ญี่ปุ่นอ่าขออภัยนะจะแพ้เกาหลีสองแมตช์เลยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเราจะมีโอกาสไปชนะจีนหรือสิงคโปร์ได้ไม่ซีเรียสผมเป็นห่วงอย่างเดียวว่าถ้าไปแพ้ญี่ปุ่นมันจะเกิดกระแสดราม่าที่บ้านเราคนไทยเราเป็นแบบนี้ นะครับผมไม่สนใจอ่ะ ใครจะดราม่าดราม่าก็ช่างถึงจะไปแพ้เกาหลีทั้งไปไปไปเยือนแล้วกลับมาแพ้ในบ้านผมก็จะผมก็จะสนับสนุนช้างศึกอยู่อย่างนี้ ผมไม่หวั่นไหว กระแสดราม่าเกิดขึ้นแน่ก็แล้วแต่พวกคุณเพราะคุณไม่ใจหนักแน่น นะครับเรายังพัฒนาห่างไกลโดยเฉพาะความคิดห่างไกลจากญี่ปุ่นกับเกาหลีเขามาก นะครับ ดังนั้นนะครับผมบอกไว้เลยครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบเอ็ดกับวันที่ยี่สิบหกเนี่ย นะครับทีมชาติไทยของเราตอนนี้นะครับสังเกตดีๆนะเจชนาทิพย์เนี่ยนะครับยิงแล้วครับ พี่เจเรายิงแล้วครับชนาทิพย์สงกระสินเนี่ย นะครับ พี่ใหญ่ของวงอของ อทีมชาติไทยเนี่ย ยิงแล้วครับ นะครับโกอุ้มถึงจะเงียบๆอันนั้นพี่ใหญ่ของจริงครับกัปตันทีมเนี่ยแต่ก็เสมอต้นเสมอปลายเห็นลูกแอสซิสต์ไหมครับ ที่บุรีรัมย์อ่ะ สุดยอดอยู่แล้วครับระดับเอเชีย มามองดูนิโคลัสมิเคลสันนะครับจาก โอ บี โอเดเซ่นะครับในซุปเปอร์ลีกของเดนมาร์กเนี่ย เขาได้ลงต่อเนื่องครับสองแมตช์แล้วครับ และเขาเล่นโอ้โห top form ผมบอกไว้ก่อนครับ ตอนนี้นักเตะทีมชาติไทย นะครับ top form ทุกคน และเป็นแกนหลักทั้งสิ้นที่ top form รวมทั้งสุประโชคสารชาติที่ซัปโปโรเนี่ยก็ได้ลงต่อเนื่องได้รับความไว้วางใจและเขาเป็นเขาเป็นหัวใจของทีมด้วยตอนนี้สุประโชค passion ยอดเยี่ยม ไม่กลัวเกาหลีสักนิดนะครับสำหรับเจ้าเชคเนี่ย นะครับเป็นสิ่งที่เป็นมุมบวกมากๆนักเตะหลายๆคนนะครับ ต่างก็สร้างผลงานที่ดี นะครับ แล้วก็อย่างดอเลาะอย่างเงี้ยผมก็ไว้ใจ เสมอต้นเสมอปลายครับ ผิดพลาดน้อยทำตามแผนของอิชิได้ดี แนวหลังแนวรับของเราเนี่ยไว้ใจได้นะครับเป็นทีมเดิมทั้งทั้งชุด จุดบอดจุดอ่อนบางสิ่งบางอย่างที่ผมคิดว่านะนักเตะเราตื่นเต้นไปหน่อยไปเจอทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เจ้าและนะครับหรือว่าจะเป็น พรรษา นะครับ หรือเป็น หลายๆคนนะครับที่อาจจะมีจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆ แต่ด้วยกระแสที่ ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ เขาก็คงต้องปรับตัวแหละครับ ปรับวิธีการเล่นให้หมดให้หมดหรือให้น้อยที่สุดกับความผิดพลาด เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้ผิดพลาดเยอะครับ แต่ไปเจอเกมระดับเอเชียเนี่ยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดให้เราเห็นได้ ซึ่งการเล่นเกมในระดับ ฟุตบอลโลกหรือ เอเชียเนี่ย จะผิดพลาดแทบจะไม่ได้เลย ผิดพลาดคือโดนลงโทษทันทีครับ ดังนั้นเนี่ย ในระยะเวลาที่ทีมชาติไทยของเราในหลายผู้เล่นเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับ top form ซูเปอร์สตาร์เราก็ top form เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ทาง สุภโชคสารชาติเนี่ย นะครับ ก็กำลังดีวันดีคืน และผมคิดว่าเขาจะเป็นตัวจักรตัวสำคัญร่วมกับเจชนาธิปสงกระสิน นะครับสำหรับสุประชัยใจเด็ด ความมั่นใจเพิ่มขึ้นมากมายครับ ไม่เหมือนเดิมสุประชัยวันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วเขาก็เล่นเคียงข้างนะครับกับนักเตะจากบราซิลที่บุรีรัมย์เนี่ย ผมคิดว่า speed บอลเขาเนี่ยในการเล่นที่บุรีรัมย์เนี่ยมันจะทำให้ศูนย์หน้าไทยเราคนนี้เนี่ยอันตรายมาก เราก็รอดูถึงแม้ว่าทีมชาติเกาหลีเขาจะมาแบบ full team แค่ไหน แต่ ผมคิดอย่างหนึ่งนะถ้ามันโชคร้ายจริงๆเนี่ย ถ้าเข้ามาแบบ full team ก็จริงแต่กระแสภายในเขาไม่ว่าจะเป็นแฟร์บอลไม่ว่าจะเป็นการมารวมทีมคือพูดง่ายๆว่าโค้ชวานซุนฮงเนี่ยแก จับอะไรต่ออะไรมาใส่หม้อเดียวกันเนี่ยมันจะกลายเป็นแกงรวมแล้วฮะตอนเนี้ยจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรทีมชาติชุดใหญ่ก็ใช่ ตัวผู้เล่นซุปเปอร์สตาร์ก็ใช่ อยากดึงนักเตะจากยูยี่สิบสามขึ้นมาอีกไม่รู้ใครเป็นใครเลยครับเอามาเอามาแกงใส่กันเนี่ย ในระยะเวลารวมตัวกันแค่ไม่ถึงเดือนเนี่ย นะครับแล้วก็ภาวนาขอให้เขาพลาด ให้เขาอ่อนให้เราหน่อย เขากะจะถล่มเราเละเลยฮะเพราะว่าเขาเขาดูแล้วเขาไม่ประมาทเลยเขาเขาเป็นทีม อ่าผมพูดตรงๆเถอะทีมนี้เนี่ยแข็งแข็งแกร่งกว่าทีมที่ไปแข่งตอน อ่าจอร์เกนคลินส์มันอยู่ด้วย ทีมนี้แข็งกว่า แต่เขาจะสามารถ mix รวมนะครับให้มันรสชาติกลมกล่อมได้ไหม เขาจะทำทันไหมที่ที่เขาจะมาเผด็จศึกเราอย่างราบคาบเนี่ย ก็ลองดูครับ ในจังหวะที่สตาร์ทีมเราเนี่ยกำลัง top form ไม่ใช่ว่าเจชนาธิป นะครับจะเล่นอยู่แต่ไทยลีก นะครับหลายหลายหลายตัวของเราเนี่ยสามสี่ตัวของเรามาจากเจลีกครับ อยู่ในมาตรฐานฟุตบอลระดับเอเชียเหมือนกัน นะครับนิโคลัสมิเกลสันนี่ก็มาจากยุโรปนะครับ ก็ได้เสียแล้วครับงานนี้รอดูกันแล้วกัน ผมจึงบอกว่าแมตช์แข่งขันวันที่ยี่สิบเอ็ดกับวันที่ยี่สิบหกเนี่ย วันที่ยี่สิบหกใครไปจองตั๋วทันเนี่ยโชคดีมากเราจะได้เจอซุปเปอร์แมตช์จริงๆครับ เป็นซุปเปอร์แมตช์ระดับเอเชียด้วย ครั้งก่อน นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยเหมือนทีมที่ไม่สมบูรณ์นัก สตาร์เราหลายคนไม่ได้ร่วมทีมไปด้วยและนักเตะหลายๆคนยังเพิ่งมาคุ้นเคยกับระบบของอิชิ แต่ท่านเชื่อเถอะครับ นักเตะอย่างสุประโชคนะครับหลายๆคนที่ร่วมงานกับอิชิมานานและนักเตะหลายคนที่เพิ่งมาร่วมงานเนี่ย ตอนนี้เขาปรับตัวได้แล้วหลังจากที่อิชิให้การบ้านก่อนปล่อยตัวกลับจากแคมป์ในการแข่งขันเดชท่านจำได้ไหม ทุกคนทำการบ้านทุกคนวันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ การที่เราเล่นไม่สามารถที่จะบุกอุซเบกิสถานได้ถนัด นะครับ ท่านเห็นไหมครับว่าครึ่งหลังเนี่ย เราบุกเขาเนี่ยก็ได้เรื่องเหมือนกันกับอุซเบย์แต่แน่นอนครับเกาหลีแข็งแกร่งกว่าอุซเบย์แน่นอน แล้วก็ซาอุดิอาระเบียเนี่ยถ้าเจอถ้าเจอกับ เกาหลีเนี่ยเขาก็ไม่มีชั้นบอลที่ห่างกันมาก นะครับ แต่เราก็สามารถสู้กับซาอุได้สนุกทั้งที่เราไม่มีสตาร์มากมายเลยในตอนในตอนที่เราแข่งเอเชียนคัพ รอดูครั้งนี้ครับ ครั้งนี้ที่เรามีสตาร์ของเราเข้ามาเสริมทีมพอสมควร นักเตะของเราตอนนี้อยู่ในช่วง top form กระแสทีมชาติเรากำลังดีกระแสฟุตบอลภายในเรากำลังดีขวัญกำลังใจดีเยี่ยม นะครับแล้วก็สิ่งที่อิชิให้การบ้านไปนักเตะทุกคนที่ประจำอยู่ตามสโมสร ค่อนข้างที่จะทำการบ้านทุกคน และตอนนี้กำลังร่วมมือร่วมใจนะครับจิตใจกำลังฮึกเหิม และมีการรวมจิตรวมใจกันอยู่ในระดับสูงแฟนบอลไทยมีทัศนคติที่ดีมากๆครับช่วงนี้ ขออย่างเดียวถ้าทีมชาติไทยเราไปแพ้เกาหลีมาเนี่ย งดกระแสดราม่า ถ้าใครมีกระแสดราม่าเนี่ยผมผมบอกไว้เลยครับคุณทำลายทีมชาติตัวเอง ผมบอกแค่นั้นแหละไร้สาระที่สุด ผมบอกแค่นั้นฮะเพราะว่าเราไปแพ้ทีมระดับเกาหลีเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องแปลก อ้าวถ้าพูดตามเนื้อผ้านะแรงกิ้งเขาอยู่อันดับไหนแล้วครับเกาหลียี่สิบกว่า เราอยู่อันดับร้อยหนึ่งแพ้แพ้ไม่แปลกครับ แต่โอกาสเราชนะมีไหมมีครับ ช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยให้ชนะเกาหลีให้ได้ คำพูดของผมเหมือนคำพูดอวยแต่ถ้าคุณฟังดูดีๆว่าพัฒนาการทีมชาติไทยเนี่ยมันเป็นมายังไงเนี่ยที่ผมพูดมา หลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะรู้ว่าผมไม่ได้อวยทีมชาติไทยเลยเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้คิดและคุณไม่ฟังผมแค่นั้นเองคุณเลยไม่เข้าใจ แต่ผมเชื่อว่ามีพี่น้องของเราหลายๆคนที่มาฟังเข้าใจและมองเห็นแล้วว่าอ๋อสิ่งที่คุณภคินกำลังพูดพยายามพูดตลอดเวลาเนี่ยพยายามจะให้เข้าใจในจุดนี้ ผมก็คิดเหมือนคุณมานานแล้วแหละมันน่าจะเป็นแบบนี้และมาถูกทางแล้วทเวนี่แหละที่ทำให้เราสามารถทันญี่ปุ่นกับเกาหลีได้ในอนาคต และเราจะไปแพ้ญี่ปุ่นมาก็ไม่ได้มายไม่เป็นไรครับเรามาถูกทางแล้วแต่มันชนะมีสิทธิ์ชนะไม่มีสิครับ ถ้าไม่งั้นนะโค้ชวาซุนฮงก็จะกลัวเราขนาดนี้อ่ะก็ดูเขารวมทีมมาเขายอมให้ประชาชนชาวเกาหลีใต้ ด่าเขานะทุกวันนี้ชาวเกาหลีด่าโค้ชเนี่ยนะ ด่าที่ไปเอา เอ่ออีคังยินมาติดน่ะเขาบอกว่าศักดิ์ศรีชาติมันมีค่าน้อยกว่านักเตะคนเดียวหรือไง ลูกรักของคุณอีคังยินน่ะ รู้ว่ามาจากทีมเยาวชนเพิ่งขึ้นมาแล้วเขามาทะเลาะกับพี่ใหญ่ที่เป็นที่รักของชาวเกาหลีทุกคนก็คือเนี่ยครับซอนฮึงมินเนี่ย จนซอนฮึงมินได้รับบาดเจ็บคุณยังไม่ลงโทษนักเตะคุณคุณยังเรียกไปอีกเหรอ โอ้โหเขาบอกว่าเขาบางคนเขาถึงขั้นเขาจะเลิกดูฟุตบอลเกาหลีไปเลยเขาเป็นคนเกาหลีอะ คิดดูว่าโค้ชคนนี้ เขารวมทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดเพื่อจะมาเจอกับเราเพราะอะไรคุณลองเก็บไว้คิด ว่ามุมมองของของทีมชาติใหญ่ๆในเอเชียตอนนี้เขามองทีมชาติไทยเราอย่างไง ก็เหลือแต่คนบ้านเราเนี่ยแหละ นะครับพูดออกมาเต็มปากสักทีครับให้กำลังใจกันสักทีว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเนี่ยมีสิทธิ์จะยกระดับขึ้นในระดับเอเชียแล้ว กอง แนวรับของเราอยู่ในระดับต้นของเอเชียแล้ว และทีมชาติไทยเป็นที่หวั่นเกรงของทีมทุกทีมในเอเชียตอนนี้ ซาอุยังยังเอาเราไม่ลงอ่ะ เอาตรงๆนะครับตอนนี้พิสูจน์กันก็ได้นะครับเกาหลีเนี่ย ครั้งนี้นะครับอะไรก็ตามแต่ ผมคิดว่าเรามีโอกาส นะครับเรามีโอกาสผมพูดแบบนี้ผมเพราะผมเป็นคนไทย ผมไม่ใช่คนกัมพูชาผมไม่ใช่คนเวียดนามครับ ผมไม่ใช่คนเกาหลีผมเป็นคนไทย นะครับผมเชื่อมั่นในทีมชาติของผม นะครับ และ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหกเนี่ย จะเป็นเกม super big match ที่เราไม่เคยเห็นมาในรอบสิบปีผมบอกแค่นั้นแหละ รอดูแล้วกัน นะครับที่ผมพูดมาเมื่อกี้ขออภัยผมไม่มีสคริปต์ ผมตั้งใจจะพูดยาวๆเลยคลิปนี้ เพื่อจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านให้ทราบว่า ทีมชาติไทยตอนนี้ ถึงแม้อย่าไปพูดเรื่องอายุเลยครับ ผมคิดว่าถ้า top form passion ดีเนี่ย อายุสี่สิบซุปเปอร์สตาร์หลายๆคนบนโลกใบนี้เขาก็ยังแข่งอยู่ นักเตะเราอายุเฉลี่ยนะครับอาจจะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยผมคิดว่าไม่มาก ถือว่าเป็นประสบการณ์สูงด้วยนะครับสมควรที่จะติดทีมชาติและผมคิดว่าหลายๆคนยังสามารถเตะได้อีกยาวนาน ครั้งนี้นะครับผมบอกไว้เลยครับว่า เราจะได้เห็นเกมที่สุดสนุกในวันที่ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบหก ถึงแม้ว่าระดับเกมของเราเนี่ยอาจจะโดนเกาหลีกด แต่ที่แน่ๆหมัดเราก็มีมีมีดีพอที่จะน็อกเกาหลีเหมือนกัน ถึงจะมีน้อยแต่ก็คอยดูครับ ก็คอยดูแล้วกัน นะครับสำหรับผมเชียร์ไทยอยู่แล้วนะครับ